เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Awakening by Irina ค่ะ เป็นช่องแห่งนะคะLightworker Community ใครที่นะคะกำลังสับสนกับการตื่นรู้อยู่เราจะเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยกันนะคะ ก็สำหรับใครนะคะตอนนี้ที่กำลังเจอนะคะ The Dark Night of the Soul คือบททดสอบแห่งจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ The Dark Night of the Soul เนี่ยก็คือจะมาในรูปแบบของปมในใจนะคะ อะไรที่แบบคุณติดค้างอยู่ อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบนะคะ อะไรที่คุณยังรู้สึกว่า มันเป็นด้านที่คุณไม่ยอมรับนะคะ เขาจะมีบททดสอบนะคะ จักรวาลจะบททดสอบเนี่ยเพื่อทำให้คุณเติบโตขึ้น เขาจะกระเทาะให้คุณนะคะ อีโก้อัตตาออก กระเทาะอีโก้อัตตาให้ แล้วก็ให้คุณหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมา เชื่อมต่อนะคะ ภายในหัวใจปัญญาญาณจิตหยั่งรู้อะค่ะ เขาเรียกให้คุณนะคะ กลับบ้าน บ้านในที่นี้ก็คือหัวใจของคุณนะคะ สัญชาตญาณการหยั่งรู้ของคุณ เพราะว่า ทุกคนน่ะเกิดมาพร้อมกับ Sixth Sense สัญชาตญาณหยั่งรู้ แต่ว่าคุณถูกปิด ด้วยนะคะ การเลี้ยงดู การที่แบบเราใช้โตขึ้นมาในสังคม พ่อแม่ของคุณถูกปลูกฝังว่าแบบเรื่องความขาดแคลน เรื่องความกลัวนะคะ เรื่องแบบวัฒนธรรม ค่านิยมต่างๆนะคะ มันเลยทำให้นะคะ เราเชื่อคนอื่น เราไปเชื่อคนอื่นสังคมมากกว่าเชื่อตัวเราเอง เชื่อความรู้สึกของเรา มันเลยทำให้มันกลายเป็นว่าชีวิตเรามันไปผิดทิศผิดทาง นั่นเป็นที่มาของนะคะ จักรวาล ท่านก็เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เทวดาประจำตัวของเรา Higher Self ของเราอะ เขาก็เลยจะต้องตัดการช่วยเหลือทุกอย่าง ก็คือตัดน้ำตัดไฟนั่นเอง คุณจะพบเจอกับอุปสรรค คุณจะพบเจอกับสัญญาณเตือนต่างๆนะคะ อุปสรรค ใดๆก็ตามนะคะ หรือไม่ก็สิ่งที่คุณไม่มีความสุข สิ่งที่คุณทุกข์ ร่างกายคุณไม่ไหว นั่นแหละค่ะ จักรวาลเขากำลังบอกคุณว่าคุณไปผิดทาง เพราะฉะนั้นใครที่นะคะ รู้ว่าตอนเนี้ย โอเค ตั้งหลักได้แล้ว ว่า วางก่อน ตอนนี้เราเจอบททดสอบอยู่นะคะ ขอให้คุณวางใจเป็นกลาง ขอให้คุณคิดซะว่าบททดสอบอะทำให้คุณเติบโตขึ้น บททดสอบจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณจะคลายปม คุณจะเคลียร์เหมือน ทุกอย่างอะค่ะ มันเหมือน ความลบ ความทุกข์ของคุณน่ะ มันเหมือนห้องที่มีแต่เต็มแต่ขยะ เขาพยายามนะคะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ของคุณพยายามเคลียร์ทุกอย่างนะคะให้ห้องให้บ้านของคุณน่ะสะอาด เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องวิ่งหนีคุณไม่ต้องคิดว่าคุณอย่าคิดว่าจักรวาลทำไม ชะตาชีวิตฉันเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะคะทุกอย่างมันมาจากผลของการกระทำ ของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นชาติก่อนๆที่ผ่านมาหรือชาตินี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณนะคะ ยิ้มรับ อย่างเบิกบานว่าทุกบททดสอบทำให้คุณแข็งแกร่งมองในแง่ดีให้ได้หาข้อดีเพราะว่าทุกอย่างในชีวิตคุณลองหันกลับไปมองสิคะว่า ทุกเหตุการณ์น่ะมันนำพาคุณนะคะไปอยู่ในจุดที่ดีเสมอเพราะว่า ฉันจะมีลูกค้าใช่ไหมเรามีลูกค้าที่เป็น private coaching นะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึง มาเจอแฟนคนนี้ทำไมมาได้มาถึงมาอยู่ออสเตรเลียทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเป็นแม่ค้าขายอาหารอยู่ข้างทาง แล้วขายดีมากเลยแต่ไปๆมาๆเจ้าของที่ไม่ต่อสัญญาให้ก็เลยต้องได้มาออสเตรเลียได้มาเจอผู้ชายคนนี้ที่ดีมากแบบคือแบบเขาเหมือนแบบว่าได้มาเจอคนที่แบบคู่เขาอะค่ะ นั่นแหละอันนี้มันเลยทำให้ชิด เฮ้ยอยากมาแชร์กับเพื่อนๆฟังว่า ต้องขอบคุณนะคะเหตุการณ์วันนั้นที่เจ้าของที่เนี่ยไม่ต่อสัญญาให้เขามันเลยทำให้เขาต้องเปลี่ยนนะคะเบนเข็มชีวิตให้ได้มาเจอมันเป็นเหมือนแบบ เขา เรียกว่าอะไรอะเขาก็บอกว่าใช่เพราะถ้าวันนั้นน่ะถ้าเขาต่อสัญญาให้ก็คงไม่ได้มาเพราะว่ากิจการมันดีทุกอย่างมันดีค่ะแต่ว่า เนี่ยแหละ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะเขาจะส่งอะไรมาที่ทำให้แบบนั่นไม่ใช่ทางนะเราจะต้องมาเจอคนนี้เราต้องมีวาระที่แบบเรามี soul mission ที่แบบเราจะต้องเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเราอาจจะต้องเปลี่ยนชีวิตอาจจะต้องเปลี่ยนย้ายที่ย้ายทางเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอย่ายึดติดนะคะเพราะถ้าวันนั้นนะพี่คนเนี้ยเขายึดติดว่าแบบไม่ไปไม่ไป เขาก็คงบอกว่าเขาก็คงกลายเป็นแม่ค้าอยู่อย่างนั้นเขาก็เลยคงไม่ได้มาเจอชีวิตที่ดีขนาดนี้ชีวิตเขาโชคดีมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เพื่อนๆนะคะ มองว่าอุปสรรคทุกอย่างอะเป็นสิ่งเตือน จากจักรวาลที่เขารักคุณ จากที่ Higher Self เขารักคุณอย่างไร้เงื่อนไขเขากำลังบอกคุณว่าคุณไปผิดทางนั่นมันไม่ใช่ เส้นทางของคุณนะเพราะฉะนั้นแล้วทางออกทุกอย่างนะคะ ทางออกทุกอย่างอยู่ที่หัวใจของคุณคำตอบทุกอย่างที่ตัดสินใจอะ อยู่ในจิตวิญญาณของคุณคุณต้องหัดกลับเข้ามาเชื่อมต่อนะคะกับสัญชาตญาณการหยั่งรู้ของคุณ เพื่อที่จะได้คุณจะได้หัดเป็นคนที่อ่านสัญญาณเป็น เพราะตอนเนี้ย พอชีตอะหัดนะคะ พอฝึกเรื่องเนี้ยเรารู้ว่าสัญญาณอะไรมาอย่างเงี้ยว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ ถ้าเรารู้สึกดีหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกมี passion อันนั้นใช่ แต่ถ้าเรารู้สึกอันไหนเราทุกข์อันไหนเรารู้สึกร่างกายเราไม่ไหวไปต่อไม่ได้หรือว่ามันไม่มี passion อันนั้นน่ะผิดทาง อันเนี้ยชีพยายามนะคะ ดูสัญญาณ ดูความรู้สึก ดูทุกอย่างเลยนะคะ มันเลยทำให้ชีตอะความตอบทุกอย่างมันอยู่ในหัวใจของชีตเอง อยู่ในคำตอบของเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าการที่คุณจะไปถามคนอื่นนะ คนอื่นไม่ได้รู้จริงๆ อย่างที่ลึกๆ อย่างที่ใจต้องการ เพราะบางทีอะคุณอาจจะมีประสบการณ์ที่ไปถามคนอื่นแล้วตัดสินใจตามคนอื่น กลัวบ้างอะไรบ้าง กังวลบ้าง พอคนอื่นเขาพูดมาอย่างเงี้ย พอคุณตัดสินใจอีกทาง แต่พอผลสุดท้ายอะค่ะ เฉลยออกมา คือแบบรู้ไงไม่เท่ารู้งี้ น่าจะทำตามเซนส์แว็บแรกของเรา <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นปัญญาญาณของคุณนะคะ ก็อย่า เวลาคุณจะคุยกับใคร คุณจะปรึกษาใคร ขอให้คุณดูด้วยค่ะว่าเขาเป็นคนที่มีทัศนคติเปิดกว้างหรือเปล่า เขาเป็นคนพูดแต่คิดลบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าชีตเป็นคนที่ระวังมากในการที่เราจะพูดอะไร กับใคร เพราะเราต้องดูว่าเขาเป็นคนที่มีทัศนคติบวกหรือเปล่า ถ้าคนที่มีเขาทัศนคติบวกอะค่ะ คือเขาจะมีปัญญาญาณ เขาจะคือคุยกับใคร คบบัณฑิตอะ เราคบบัณฑิตเพราะว่า เรารู้ว่าเขาจะให้คำตอบที่ดี มุมมองอีกมุมมองนึงกับเราได้นะคะ ซึ่งทำให้เขามอบ wisdom คือปัญญาญาณให้ แต่ชีเป็นคนที่แบบพูดอะไรกับใครน้อยมาก ตั้งแต่เราจูนกับ higher self ได้เนี่ย ก็สิ่งที่ แล้ววันนี้อีกเคสหนึ่งนะคะ น้องที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็มาบอกว่าพี่ชีช่วงนี้ มีคลิป นั่งสมาธิแล้วชีวิตจะดี เด้งขึ้นมาบ่อยมาก ชีก็เลยบอกว่านี่แหละ นี่แหละ นี่คือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self จักรวาล เขาส่งมาบอกหนูแล้วว่า หนูได้เวลานั่งสมาธิทำสมาธิ มีจิตเขาเรียกว่าตระหนักรู้อะค่ะ การทำสมาธิไม่ใช่การนั่งอย่างเดียวนะคะ การทำสมาธิคือมีสติอยู่ทุกอิริยาบถ เพราะฉะนั้นเราอยู่กับลมหายใจ อยู่กับการตระหนักรู้ คุณกำลังรู้ว่าคุณกำลังคิด เดินนั่งนอน นั่งนอน กำลังพูดอะไรทุกอิริยาบถ คุณกำกับสติให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วน้องเขาก็บอกว่า แล้วมี Angel Number ไหม เขาบอกน้องมี Angel Number <laughs> น้องเจอ444อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเจอ333เพราะฉะนั้นแล้ว นี่แหละมันคือเส้นทางนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเป็นคนที่ฝึกนะคะอ่านสัญญาณแล้วคุณจะสนุกมากอะชีวิตคุณจะแบบเฮ้ยมันจะไม่มี The Dark Night on the Soul แล้วอะมันจะแบบ <laughs> มันจะเหมือนทุกอย่างมันดูคุณเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์คุณไม่ใช่เป็นผู้เป็นอะค่ะมันเหมือนอารมณ์เหมือนตอนเราเล่นเกมเราไม่ใช่อยู่ในเกมเราเป็นคนที่แบบอยู่ข้างนอกแล้วเรา control เราเห็นว่าเอาตรงนู้นจะมาตรงนี้จะมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหัดให้ทุกคนนะคะเป็นคนที่มองสังเกตมองทรายสัญญาณเพราะถ้าคุณนะคะจิตนิ่งว่าง คุณจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรคุณจะรู้ว่าใครคิดยังไงพอคุณจิตละเอียดมากพอคุณจะรู้ว่ามันจะมีลางสังหรณ์มาแม่นมาก <laughs> อย่างดิฉันเนี่ยโอ้โหทุกวันนี้เจอเลขตองเลขนางฟ้าบางทีเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ในหน้าปัดโทรศัพท์อะค่ะพร้อมกัน7ตัวมี1 1หมดเลยแล้วมาในฝันอีกนะคะในฝันก็แบบ1รัวๆรัวๆรัวๆเพราะฉะนั้นจักรวาลกำลังเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกชีว่า อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องมากๆตอนนี้แบบแล้วในใจอะตอนนี้ก็รู้สึกเหมือน complete มากๆเหมือนเกิดมาแล้วแบบ ถ้าตายวันนี้ไม่เสียดายแล้วคือแบบคือเหมือนได้ทำในสิ่งที่แบบตัวเองก็มีทุกอย่างแล้วเพราะว่าทางด้านกายภาพก็งาน ความมั่งคั่งหรือว่าอะไรทุกอย่างอ่ะมีเท่าที่แบบโหคนหนึ่งคนที่แบบผู้หญิงหนึ่งคนที่แบบทุกอย่างที่หามาเองอ่ะมันมั่งคั่งมันสมบูรณ์ทุกวันนี้ก็คือมาทำช่องด้วยความแบบ happy <laughs> อันนี้เป็นแบบเหมือนงานอดิเรก ที่แบบ <coughs> เติมเต็ม passion ด้วยอะค่ะ แล้วก็จะมีอีกคลิปนึง sorry กินน้ำ <laughs> เมื่อก่อนหน้านี้คืออัดคลิป เปิดไพ่ Oracle นะคะ เพราะว่ามีอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของชีดาก็คืออยู่ในช่องของแบบไพ่ Oracle ด้วย เพราะว่าการที่เราจะมาปลุกให้คนตื่นรู้อะค่ะ บางทีมันต้องใช้ไพ่ Oracle เพราะว่าคนไทยบางทีชอบดูดวง เพราะฉะนั้นแล้วชีจะเหมือนแบบใช้ไพ่ Oracle อะค่ะ แล้วก็อ่านไพ่สไตล์แบบติดจิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้อะนะ เพื่อทำให้เขามีสติมากขึ้น อันนี้ก็เป็นกุศโลบายนะคะ ของแบบ การที่จะทำให้คนมีสติปัญญาขึ้นมายังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเขางมงาย เขาไปดูช่องที่แบบทำให้เขาจิตตกอย่างเงี้ย เขาก็จะดึงดูดสิ่งลบๆมาค่ะ ชีก็เลยมี passion ว่าก็มีสายสัญญาณว่าเหมือนแบบ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เปิดช่องอีกช่องนึงเพื่อที่จะทำให้คนเขามีสติมากขึ้น การทำให้คนหันกลับมารักตัวเอง ผู้หญิงกลับมารักตัวเอง ผู้ชายหันกลับมารักตัวเองนะคะ อย่างแท้จริง แก้ปัญหาเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ถ้าคุณไม่รักตัวเองอะ ใครจะมารักคุณเท่ากับคุณรักตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ไม่รักตัวเองอะอย่าถามหาความรักจากภายนอก เพราะมันจะเกิดแบบความเจ็บปวดอยู่ซ้ำซากซ้ำซากไปนะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้ได้ เพราะว่าหันกลับมารักตัวเอง เรามีบททดสอบเยอะ เพราะว่าเรามีคู่ twin flame มันคือตัวจริง <laughs> คู่ twin flame คือตัวจริงเสียงจริง มันคือกระจกสะท้อนนะคะ ทุกอย่างนะคะ ว่าคุณโกหกไม่ได้เลยเรื่องพลังงานเนี่ย รักตัวเองจริงไม่จริงเนี่ย โห คือแบบเช็คพลังงานรู้ได้เลยว่า แต่ตอนเนี้ยรู้ว่า รักตัวเอง จริงๆ เพราะว่าเขาน่ารัก เขาแบบทุกอย่างเลยอะ คือแบบต้องเช็คพลังงาน ใครที่มี twin flame นะคะ การที่คุณจะเช็คว่าคุณรักตัวเองมากพอหรือไม่มากพอเนี่ย คุณต้องเช็ค twin flame เลย เพราะว่าถ้าคุณมีจิตขาดแคลนหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเงียบหาย เขาจะแบบเมินเฉยคุณไปเลย แต่ถ้าคุณแบบรักตัวเอง หลงรักตัวเอง ทำพลังงานดี แบบมีจุดศูนย์กลางแบบ รักตัวเองอย่างเงี้ย เขาจะน่ารัก เขาจะแบบโอ้โห แบบเหมือนแบบคลั่งไคล้หลงไหลคุณ เขาจะรักคุณอย่างมากมายเลย เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า อันนี้ใช้ได้กับทุกคนนะคะ มันไม่ใช่กับคู่ twin flame อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าการที่คุณจะดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆ คนดีๆ ความรักดีๆ คุณต้องซ่อม คุณต้องแก้ปัญหาตัวเองก่อน เพราะไม่งั้นนะ พอคุณขาดปุ๊บอะ คุณก็จะไปดึงดูด แต่คนขาดมา คุณสังเกตไหม แรกๆมันอาจจะดูดี มันอาจจะเหมือนใช่ แต่มันเหมือนแบบ เหมือนอารมณ์เหมือนอาหารฟาสต์ฟู้ดอะทุกคน <laughs> แล้วมันแบบ มันแบบ มันไม่ healthy นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะมีความรัก คุณต้องแก้ที่ตัวเองก่อน คุณต้องซ่อมตัวเองก่อน คุณต้องเติมตัวเองก่อน แล้วคุณถึงดึงดูดนะคะ ตอนนั้นคุณถึงค่อยดึงดูดนะคะ คนรักดีๆ soulmate หรือว่าคู่ของคุณเข้ามาแล้วชีวิตคุณจะมีความสุข เพราะว่าคุณต่าง นะคะ มีความสุข และคุณก็ดึงดูดคนที่มีความสุขเข้ามา เรามา คือต่างคนต่างเต็ม เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เรื่องอะไร เรื่องการเงินเนาะ เพราะความรักไม่พอ คนปัญหาบนโลกเนี้ยค่ะ มีอยู่2อย่าง <laughs> ความรักกับการเงินนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องตัดนะคะ ตัดความขาดแคลนออกไป เรื่องการเงิน เหมือนกัน ทุกวันเนี้ยมันคือชีวิตของคุณอะ มันคือเป็น ผลจากอดีต เพราะฉะนั้นการขาดแคลนที่คนอื่นเขาบอกคุณมาหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณต้องแบบหยุดเลย เพราะชีเป็นคนหนึ่งที่ ตอนโควิดล็อกดาวน์อะ มีคนบอกชีว่าชีจำไว้ โควิดไม่เกี่ยวกับเรา เศรษฐกิจไม่ดีไม่เกี่ยวกับเรา เรามั่งคั่งเสมอ หลังจากนั้นนะ พอชีฝัง mindset ของตัวเองมาตั้งแต่บัดนั้นน่ะ เชื่อไหมคะ ตั้งแต่โควิดที่เขาไม่มีเงินกัน ที่เขาอะไร เพราะอยู่ประเทศออสเตรเลียเนาะ บางทีเขาอะปิดล็อกดาวน์ คือชีดอะเป็นคนที่มีรายได้แบบ รวยมาโดยตลอดอะก็คือมีคนอยากเอาเงินน่ะมาให้ขนาดที่แบบแอบมาขับรถฝ่าตำรวจมาด้วยเพราะว่ามันจะมาแบบ ใช้บริการบิวตี้ของเราอย่างเงี้ย คือเนี่ยแหละมันเลยทำให้ชีดแบบฝังจิตตัวเองว่าต่อให้ใครจะเป็นยังไง ไม่เกี่ยวกับเรา แล้วตอนนั้นก็แบบพูดแบบนี้แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราลืม เราหาเก่งเรา manifest เก่งแต่ว่าเราลืม appreciate หรือลืมขอบคุณเพราะตอนนั้นนะความสัมพันธ์กับเงินนะเพราะเราโตมาด้วยความขาดแคลนถูกต้องไหมคะความสัมพันธ์กับเงินนะก็คือไม่ได้มองเงินว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยจะมองเงินว่าแบบ กว่าจะได้มามันยากใช่ไหมเราก็จะใช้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 อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ manifest มาได้สั่งจิตว่าเงินมันหาง่ายแล้วก็อย่าลืมขอบคุณเขานะคะ appreciate เขาในการมีอยู่ของเขานะคะเราจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินจะได้นะคะเก็บเงินเก็บทองได้นะคะแล้วก็ appreciate ความรักที่มีให้กับตัวเองก่อนเสมอรักตัวเองก่อนเสมอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหวังใจว่านะคะคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนและขอให้นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขมีความสุขกับการรักตัวเองมีความสุขกับการรักคนรอบข้างทุกคนคนในรอบตัวของคุณส่งพลังงานความรักที่ดีนะคะส่งพลังงานความรักความเมตตานะคะให้กับผู้คนรอบข้าง ขอบคุณเงินของคุณทุกครั้งที่ได้เข้ามาแล้วก็ที่ใช้จ่ายออกไปนะคะนึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ทุกอย่างในชีวิตตอนนี้แม้มันจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยแต่คุณ ความที่คุณขอบคุณนะคะคุณจะสร้างทุกอย่างมาจากตรงนั้นเพราะว่าคุณจะไม่มีทางไปต่อได้ถ้าคุณรู้สึกขาดแคลน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอยากให้ทุกคนมีสติ enjoy สนุกกับทุกๆวันที่มีอยู่ขอบคุณงานของคุณต่อให้คุณคิดว่าคุณจะแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้คุณนะคะ ขอบคุณหันมาขอบคุณหันมา มองเห็นความสำคัญขอบคุณนะที่แบบเรามีเงินที่เราจะได้อะไรอย่างเงี้ยทำให้การที่บางทีอาจจะทำงานเหนื่อยแต่ว่าดีกว่า เราออกกำลังกายคือมองในแง่ดีอะค่ะคุณสามารถมองในแง่ดีทำให้งานของคุณจากที่คุณมองในแง่ลบอะไปกลายเป็นสับไปมองในแง่ดีแล้วก็ เวลายามว่างก็แค่ไปหากิจกรรมที่คุณชอบทำนะคะกิจกรรมที่แบบคุณเป็นเหมือนงานอาร์ตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลองไปหา ให้เวลากับตัวเองให้เวลา กับตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติมันจะ healing จิตใจนะคะอยู่กับ ความเงียบสงบนะคะแล้วปัญญาญาณของคุณจะมาความมั่งคั่งของคุณจะมาเช่นกันแล้วคุณก็จะดึงดูดคนดีๆรอบข้างนะคะคุณจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามานะคะอันนี้ชี confirm อันนี้ เป็นสิ่งที่เคล็ดลับที่ ใช้นะคะในการมั่งคั่งดึงดูดทุกอย่างในชีวิตจนทุกวันนี้มีพร้อมทุกอย่างแล้วก็ออกมาแบ่งปันเคล็ดลับให้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข สนุกสนาน มีความสุขกับชีวิตนี้ ค้นพบเจอ mission ของคุณนะคะ ขอให้ทุกคน อยู่ด้วยพลังใจ อยู่ด้วยความฝัน อยู่ด้วยความขอบคุณทุกสิ่งอย่างในชีวิต ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครมีเทคนิคอะไรก็ คอมเมนต์กันด้านใต้ได้เลยนะคะ ว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ รับมือกับสถานการณ์ยังไง ไปแล้วค่ะ Have a nice day.